สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ HYUNDAI H หนึ่ง สองจุดห้า Grand STAREX Premium ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีดำแบบนี้นะคะ ตัว Grand STAREX นะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ ตัวนี้เนาะะเดี๋ยวหยกจะพามาชมตัวรถกันเลยนะคะ ได้เป็นตัวรถสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้าตัวยางของเขาเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วพร้อมใช้งานเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด ออกโรงงานค่ะ ทางด้านของตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวให้นะคะ ตัวนี้ตัดกับตัวสีดำของตัวรถเนาะแล้วก็ ที่จะเปิดเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เช่นกันนะคะ ตัวรถสีดำเงานะคะ สวยงามมากๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ทางด้านของตัวกระจกเป็นออโต้นะคะสองบานเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ multifunction เนาะมีเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์ค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้มีเป็นตัว Navigator ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Air Auto นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะสำหรับในส่วนของภายในเขาจะเป็นภายในสีเบจนะคะ ตัวประตูนะคะ ตัวนี้จะยังไม่ไฟฟ้านะคะ ลูกค้าภายในก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ VIP เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะ VIP แบบนี้เบาะหนังนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารมีจอกลางให้ด้วยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวนะคะ กล้องมองหลังมีให้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวเจ็ดที่นั่งโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ฝาท้ายจะยังเป็น manual อยู่นะคะ ตามปกติของอ่า เขาเรียกว่า manual ออกโรงงานนะคะ จะยังไม่มีไฟฟ้าเนาะเพดานนะคะเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาหรือกำลังสนใจอยู่นะคะสำหรับตัว HYUNDAI H หนึ่ง นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ตัวยางแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ประตูนะคะก็เป็นอ่า manual ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวรถปี สองพันสิบสี่ จะยังไม่ไฟฟ้านะคะ นี่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายค่ะ ตัวเบาะอ่าไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่นะคะ ตัวรถก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถนัดดูตัวรถหน้างานได้นะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วไทยเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่านัดดูรถได้นะคะ โทรสายด้วยตรงค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ เซลล์หยกค่ะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ